สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการเกาะติดชีวิต CEO ในวันนี้เราจะมาตามติดชีวิต CEO หญิงเก่งแห่งบริษัท Double Pine Software คุณเจนจิรา ประยูรรัตน์ค่ะ ในการประชุม BNI ช่วงเวลา Present 10 นาทีของคุณเจนจิรา ประยูรรัตน์จะพูดถึงอะไรไปชมค่ะ
จาก Double Pine Software เราก็ทำมา 22 ปีแล้ว หมกมุ่นอยู่กับต้นทุนบัญชีนะคะ ตัวเลขบัญชีการดูแลสมบัติสต็อกของเรานะคะอีกจุดแข็งจุดหนึ่งที่เราทำมาตลอด 10 ปีนะคะ ก็คือการเล่นกลยุทธ์ค่ะนะคะทำกลยุทธ์ทำ KPI ทำ flow chart ISO อะไรพวกนี้ภายในองค์กรนะคะทำมาตรงนี้เนี่ยก็โดยอาศัยดร.เสวตนันท์นะคะเป็นผู้กำกับการดูแล แล้วก็สอนสั่งพวกเราในวิธีการที่ทำนะคะบางปีก็คุมซะละเอียดยิบเลย บางปีก็คุมซะหยาบๆจนกระทั่งมองอะไรไม่เห็นนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันถูกหมดแหละนะคะว่าจะทำอย่างไร เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยคนทำกลยุทธ์กันเยอะแยะ KPI เป็นคำที่ทุกคนรู้จักแล้วก็คุ้นเคย แล้วก็เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจส่วนมากเลยเนี่ยมักจะทำตามๆกันไปจริงไหมนะคะแล้วก็ไม่ได้หวังจะเก็บเกี่ยวอะไร เพราะไม่รู้ว่าจะเก็บอะไรเหมือนกันตัวเลขมันพรืดไปหมด แล้วมันไม่มีการประมวลออกมาว่าแล้วมันยังไงเหรอนะคะมันบอกอะไรฉันก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าต้องทำก็ทำกันไป แต่ตรงเนี้ยมันอยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ได้นะ เพราะว่าตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงอนาคตนะคะทุกอย่างเราต้องเป็นสากล เพราะอะไรว่าเราจะเข้าอาเซียนนะคะดูสิประเทศอะไรเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย แล้วพี่ไทยเราก็อยู่ตรงนี้นะคะเราจะมีความเกี่ยวข้องแล้วชาวบ้านชาวช่องเขาก็จะมีช่องทางที่จะวิ่งเข้ามาในประเทศไทยนะคะมาเอาผลประโยชน์มาแข่งขันกับเรา ฉะนั้นการบริหารของเราจะต้องเป็นสากล จะต้องมีความชัดเจน จะต้องสามารถดึงเอาคนในองค์กรมาร่วมมือร่วมใจกันทำงานได้ มันถึงจะสำเร็จ ไม่ใช่หัวหน้าเก่งสวยอยู่คนเดียว ใช่ป่ะ มันไม่เกิดหรอกแบบนั้นน่ะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยในการเริ่มต้นง่ายๆเลยนะ คุณมีหรือยังคะ MBO ใครรู้จักบ้างว่า MBO แปลว่าอะไรย่อมาจากอะไรยกมือ
Mean by objective
น้องบีม
ใช่ครับอาจารย์วิชัยตอบถูกแล้วครับ
น้องทีม เหรอคะ ไม่ก็จะดูว่าน้องตอบถูกหรือเปล่า
แล้วอาจารย์วิชัยตอบถูกแล้วครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์วิชัยค่ะ นะคะ มันแปลว่าอะไร คุณตั้งบริษัทมาคุณมี objective อะไรคะคุณหุย โอ้หาเงิน
ต้อง ต้องตั้งใจเรียนกันแล้วครับ
อุตส่าห์เลือกบริษัทอย่างนี้
ต้องตั้งใจเรียนกันแล้วครับ
ฟังเฉยๆ
นะคะ ตรงนี้นี่เองค่ะว่าถ้าเราไม่มี objective ที่ชัดเจนเลยว่า เดี๋ยวอีก 5 ปีข้างหน้า ตอยงเกียรติจะเป็น โรงงานกลาสที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
อืม
สำคัญมาก จริงหรือเปล่า
โอ้ย
มันชัด ฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องใหญ่ขึ้นไปแค่ไหนใช่ป่ะคะนะนี่คือความสำคัญก้าวแรก มีนาทรานสปอร์ตจะเป็นยังไงแค่ไหนในประเทศไทย
ไม่ได้
นะคะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะที่เป็น objective ที่สำคัญ
ใช่ครับ
ฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันเป็นสากล ฉะนั้นตรงส่วนนี้เองที่พอมี objective ชัดเจนแล้ว คุณก็จะเริ่มมีหนทางต้องสร้างหนทางไปสู่ objective นั้นจริงไหมนะทางที่ 1 ไม่ได้ไปทางที่ 2 ไม่งั้นก็ต้องไปกันหลาย ๆ ทาง เพื่อที่จะไปถึงตรงจุดนั้นนั่นเองนะคะซึ่งพอทำตรงจุดนี้เนี่ยมันก็จะ สิ่งที่คุณต้องการนะคะว่าฉันทำไปถึงไหนแล้ว นะคะต้องวัดผลการทำงาน ต้องวัดคนว่าแต่ละคนเขาเดินไปกับเราได้ไหม จริงไหมนะคะดังนั้นตรงจุดนี้เองคุณก็ต้องเริ่มด้วยว่าคุณจะไปที่ไหน คุณมีอะไรที่มุ่งหวังไว้ วิสัยทัศน์คุณมองเห็นอะไร เห็นประสิทธิภาพของตัวเองแค่ไหน นะคะมีทางยังไงและ Balance Scorecard ก็คือ ส่วนหนึ่งเล็กๆ ที่เป็นการจัดการสมดุลนะคะระหว่างรายได้ ลูกค้า การบริหารภายใน นะคะ innovation หรืออะไร ใช่ไหมคะมัน balance หรือเปล่า scorecard ก็คือแล้วมันได้ไหมทำหรือยังหรือยังไม่ทำนะคะต่างๆนานาแล้วก็ออกมาเป็นแผนการจัดการต่างๆนั่นเอง นะคะค่อนข้างง่าย ฉะนั้นอย่างบางอย่างบอกว่าโอเคเป็นโปรแกรมซอฟต์แวร์ balanced scorecard คุณจะเห็นแล้วว่ามันเป็นแค่เสี้ยวเล็กๆเองนะของการทำกลยุทธ์ไปสู่ objective ของเรา จริงหรือเปล่าเพราะนั้นเนี่ยพอเราทำตรงส่วนนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ มันจะไหลออกมาเป็นในลักษณะที่ให้เราเห็นเลยว่ามีโครงสร้างอย่างไรนะคะที่จะต้องทำ แล้วแผนต่างๆของคุณก็จะคลอดออกมา เป็นลักษณะมุมมองนะคะพอดีอันนี้มันจะตกจอนะจริงๆมันต้อง4มุมมองนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละมุมมองสมมติว่าเป็นลูกค้าความพอใจต้องยิ่งใหญ่ ชื่อเสียงเราจะได้โด่งดังอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นคุณก็จะตั้งว่ามันมีกลยุทธ์ก็คือมีกี่หนทางที่จะไปสู่เป้าหมายของคุณในส่วนนี้ นะคะพอมีกี่หนทางแล้วฉันต้องทำอะไรเยอะแยะแค่ไหนบ้างและในภายใต้ตรงนี้มีกลยุทธ์ย่อยๆยังไงเพื่อที่จะมีดมันออกมา เห็นไหมคะว่าตรงนี้ค่ะเป็นทางดังนั้นแผนลักษณะนี้ ช่วงเวลาเท่าไหร่คะ1 ปี ใครว่า1ปีเท่านั้น
5 ปีไง
5 ปี
ต่ออยู่
อีเวน10 ปีก็ยังได้ แต่พอเราเอา objective ตั้งเสร็จแล้ว 10 ปีนะ5 ปีใช่ป่ะตอยงเกียรติ5 ปีเท่านั้นเองตอยงเกียรติใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ว้าว
แล้วก็ค่อย ไหลไหลไหลลงมาจนกระทั่งแล้วปีนี้ตอยงเกียรติจะขยายใหญ่เป็นกี่สิบเปอร์เซ็นต์ งานนะไม่ใช่ตัว
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับเรานะเราไม่ได้ชงอะไรเลยนะ
นะคะ นะก็เลยตรงนี้แหละค่ะที่ว่าพอตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นว่า ถ้าคุณตั้ง KPI ก็คือสิ่งที่ตรวจวัดได้ นำมาใช้ต่อได้จริงทำให้ตอบสนองนะคะแล้วก็มีประโยชน์จริงตรงนี้แล้วเนี่ยพอคุณทำตรงส่วนนี้ออกมาแล้วเนี่ยคุณถึงจะประเมินนะคะซึ่งสิ่งที่ตรวจวัดนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่กลยุทธ์เท่านั้น พนักงานเสมียนนักบัญชี คนเก็บแก้ว driver routine work เกี่ยวด้วย ทุกคนในองค์กรคุณมีสิทธิ์ที่จะร่วมกับความสำเร็จและความเสียหายของคุณโดยการบริหารงานของพวกคุณเอง แต่พวกคุณต้องการเครื่องมือที่สำคัญ และทุกวันคุณจะใช้เครื่องมือนี้ในการบริหาร ปัจจุบันเราไม่มีเครื่องมือที่สะท้อนให้เราเห็นภาพของตัวเราเองนั่นเอง นะคะดังนั้นพอเราเห็นแล้วเนี่ยถ้าคุณทำผิดอย่างที่เป็นกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือก็วางไว้ดิ นะอะไรก็ไม่รู้ก็วางอะตรวจวัด มันไม่รู้จะวัดยังไงเอาไปรับโทรศัพท์ให้ทันภายใน5 นาทีก็แล้วกันนะทุกกริ้งอย่าให้เกิน5กริ้งนะเธอ ไม่เกินแล้วไงคะ ไม่ได้การันตีเลยว่าจะมียอดขายดีขึ้นไม่ได้การันตีเลยว่าลูกค้าจะ happy ใช่ไหมคะ ตรงส่วนนี้เองที่วัดผิดนะคะไม่รอบคอบและไม่ได้เอามาประเมินผล KPI ก็บอกเฮ้ยไม่ได้เคยได้ยินบ่อยๆใช่ไหมพนักงานเฮ้ยจะเสีย KPI นะเห็นแก่ตัวกันจังเลยเพราะว่าหวง KPI กันตัวเองเพราะว่าเขาเข้าใจผิด เพราะว่าคุณวัดผิดนั่นเอง คุณและเราผู้บริหารเป็นต้นต่อของความผิดพลาดนั้น นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเผื่อทำถูกๆดีๆเนี่ยนะ มันจะทำให้องค์กรเนี่ย มีความสำเร็จคุณจะมองเห็นเลยรู้ป่ะ คุณจะมองเห็นว่าพนักงานคนไหนที่ทำงานดี คนไหนที่ทำงานไม่ดี และคนไหนที่ สำคัญ คนไหนที่ไม่สำคัญ เพราะอะไรเพราะว่าน้ำหนักที่คุณให้อันนี้เป็นน้ำหนักต่อร้อยเสมอเลยนะคะ อันนี้มี4มุมมองได้ร้อย อันนี้รวมกันได้ร้อยตรงนี้รวมกันอีกร้อยของอันนี้ เห็นไหมคะดังนั้นเนี่ยพอเราใส่น้ำหนักลงไป คุณให้รับโทรศัพท์พูดเพราะเป็นร้อยหรือเปล่าเป็น1ขายแทบตาย10 ล้านก็1 ใช่ป่ะ บริหาร ดีแทบตายก็หนึ่ง นี่คือความเสียหาย แต่ไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะมือมันต้องเก็บมันเก็บมือ แต่ด้วยตัวนี้เองคุณใส่น้ำหนัก คุณจะเห็นเลยว่า ไอ้นี่ดูดีเนาะ100แต่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นส่วนที่น้อยมาก เป็นน้ำหนักที่นิดเดียวในองค์กร ตรงนี้ค่ะที่จะทำให้บอกได้ว่า คนของคุณมีความสำคัญตัวเล็กหรือตัวใหญ่ งานล้นมือหรือยัง นะคะเพราะว่าถ้าเขาจับส่วนใหญ่ขึ้นมา ไอ้หมอนี่ถ้ามันป่วยหรือมันพยศขึ้นมานี่ เรามีโอกาสเซได้นะ มันจะเตือนเรา นะคะ ก็วันนี้ไม่ค่อยมีเวลามากเพราะจริงๆ ตรงนี้เนี่ยทำมาเพื่อเมาส์แตกสักครึ่งชั่วโมง นะคะ ก็เป็นเล็กๆ น้อยๆในการโชว์ ทีนี้ของเราก็จะออก Product ใหม่เนี่ยนะคะ ก็คาดว่าจะสมบูรณ์แบบเพราะตอนนี้ทำไปได้ 85% แล้วนะคะ น่าจะสมบูรณ์แบบได้ภายในเดือน 7 นะคะ ก็ยืนยันได้ว่าครบวงจรในการบริหาร แล้วก็เจาะลึกในส่วนของน้ำหนัก และเพื่อไปการทำการพัฒนา ต้นทุนมนุษย์ของคุณที่เราต่างมีอยู่ในบริษัททั้งนั้นเลย ให้เขามีความสุข ให้เขามีความมั่นใจ ในผลงาน แล้วก็รักองค์กร เพราะองค์กรมีความบริหารโปร่งใส เห็นชัดว่าใครมีงานใครไม่มีผลงาน นะคะโปร่งใสเพราะเขาจะเห็นตัวเขาเองและเขาจะเห็นคุณด้วย และเขาจะเห็นระดับ องค์กรเลยนะคะว่าตอนนี้มีผลอย่างไร ฉะนั้นเขาจะมีส่วนร่วมกับองค์กรนั้นๆ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย นะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จ อันนี้จะเป็นแบบ cloud นะคะ เป็น tier เป็น cloud อะไรต่างๆด้วย วันนี้ก็มองหาจริงๆ แล้วจะทำธุรกิจนี้อยากจะมองหาในส่วนของ partnership นะคะ ก็คือผู้ที่ดูแล HR นะคะ จะเป็นลักษณะ consult HR ก็ได้นะคะ หรือว่า มหาวิทยาลัยที่สอนทางด้าน บุคคลไม่รู้มีแค่มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพื่อที่จะไปสอนให้นักเรียนรู้จักสิ่งเหล่านี้ อาจารย์เอาพวกนี้ไปสอนให้ลึกซึ้ง เราต้องปูพื้นฐานความเข้าใจของเขาตั้งแต่เด็ก เพราะตอนนี้ผู้ที่จะสอนหามาร่วมงานกับเราแล้วพูดภาษาเดียวกับเรา หายากมากกว่านักต้นทุนบัญชีอีก ยากกว่าโปรแกรมเมอร์อีกนะคะ ก็ ถ้า ตรงนี้มีก็ขอแนะนำให้ด้วยนะคะค่ะ ก็วันนี้ present อันนี้ก็ขอบคุณดรนะคะที่มาร่วมแล้วก็ทำ Presentation ต่างๆให้ แล้วก็สอนให้พูดตรงนี้เพราะว่าก็ไม่ได้ expert เท่าไหร่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสำหรับการ Present 10 นาทีของคุณเจนจิราก็ได้จบลงไปแล้ว เธอพูดถึงเรื่องซอฟต์แวร์ตัวใหม่ ที่ใช้บริหารองค์กรและบุคลากร ที่มีประโยชน์และความสำคัญต่อทุกๆท่านมากๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว หากท่านใดยังไม่มีไอดอลที่เป็นหญิงเก่ง ก็สามารถเข้าไปติดตามชมหญิงเก่งคนนี้ได้ที่ เว็บไซต์บริษัท Double Pine Software สำหรับวันนี้ดิฉันน้ำฝนแซ่ปึง ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ